เป็นปัญหาอันดับหนึ่งเลยค่ะ ที่ผู้หญิงไทยเรานะคะ แต่งหน้าแล้วมีสิว ผิวหน้าเมื่อก่อนคือแบบดูไม่ได้สภาพคือโทรมดูแบบแต่งหน้าเครื่องสำอางก็ไม่ปกปิดอะไรเนี้ยค่ะ คือเครียดมากแต่งหน้าแต่เป็นสิวโผล่หน้าไม่เรียบเนียน รู้สึกไม่โอเคกับใบหน้าตัวเองแรกๆอะค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อซีนะคะ อายุ ยี่สิบสี่ ปีค่ะ ทำงานบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งค่ะ ปัญหาผิวหน้าของซีก็คือ เป็นคนที่จุดด่างดำเยอะ แล้วก็เกิดจากสิวอะค่ะ แล้วก็รูขุมขนกว้าง แล้วก็หน้าแห้ง ผิวหน้าเมื่อก่อนคือแบบดูไม่ได้ สภาพคือโทรมดูแบบแต่งหน้าเครื่องสำอางก็ไม่ปกปิดอะไรเนี้ยค่ะ ไม่เคยใช้ค่ะ เพราะว่ากลัวมาก แต่ซีจะเลือกใช้ครีมแต่ละตัว เพราะว่าซีจะเลือกที่ไม่มีสารสเตียรอยด์อย่างหนึ่งอย่างแรกเลย เพราะที่ซีกลัวมากคือผลข้างเคียงจากคนรอบตัวคือเยอะมาก พี่ที่รู้จักเนี่ยค่ะ คือเขาหน้าดีขึ้นจากที่รู้จักกันมา ก็เลยถามเขาว่าเขาใช้อะไร เราก็บอกเฮ้ยไหนขอมาลองหน่อยอะไรเงี้ย สิ่งที่ซีน่าสนใจที่สุดคือสกัดจากสาหร่ายพวงองุ่นเขาเอามาสกัดเป็นครีมอ่ะ แล้วซีก็ไปศึกษาดูว่าแบบคุณสมบัติคุณประโยชน์ของเขาอ่ะมีอะไรบ้าง ตอบโจทย์ของซีเลย ก็คือบนใบหน้าของเรามีครบทุกอย่างเลยค่ะ พอใช้ครั้งแรกนะคะ ก็รู้สึกว่าพอทาไปแล้วอ่ะมันรู้สึกครีมอะซึมซับง่าย แล้วมีกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าทาไปแล้วผิวชุ่มชื้นมากเลยค่ะ ปัจจุบันใช้มาหกขวดแล้วค่ะ แต่ถ้าถามว่ารู้รู้สึกว่าหน้าดีขึ้นตอนไหนคือขวดที่สองค่ะ รู้สึกว่าหน้ามันเปลี่ยนจากไปจากเดิม รู้สึกว่าหน้ามันเอิบอิ่มมากขึ้นนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่มีปัญหาจุดด่างดำรูขุมขนกว้างนะคะ หรือเป็นปัญหาผิวคล้ายๆซีนะคะ แนะนำตัวนี้ค่ะ เอสกรีนคาเวียร์ ค่ะ